สวัสดีครับก็มาพบกันนะครับช่วงเย็นนะครับกับช่องพระติดเหมาในบ้านมานะครับ EP นี้เป็น EP พิเศษนะครับที่ 47 นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ 0981282749 นะครับหรือสแกน QR Code ด้านบนนี้นะครับ เป็น QR Code ตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มลุยกันเลยนะครับพอดีมีมาหลายองค์นะเดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะครับ เริ่มองค์ที่ 1 กันนะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับ องค์นี้เป็นสมเด็จวัดระฆังนะครับ พิมพ์นี้จะเป็นเกศทะลุซุ้มนะครับจะทะลุกันมานิดนึงนะครับ ไล่ดูเนื้อนะครับ ผมก็ชอบเนื้อองค์นี้นะครับ มวลสารละเอียดมากนะครับ มวลสารละเอียดละเอียดนี้เราก็จะดูเป็นยุคปลายนะครับยุคปลายของท่านนะครับ มวลสารเยอะนะครับเห็นอย่างนี้มวลสารเยอะนะ ผมซูมให้ดูสุดได้ประมาณนี้นะครับ กล้องจะซูมได้ประมาณนี้ ผมไม่แน่ใจว่ามือถือรุ่นใหม่ๆจะซูมได้เยอะกว่านี้อีกหรือเปล่านะครับ เพราะมือถือรุ่นนี้ผมก็ซื้อมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะแล้วก็ อัพมาพิเศษสุดแล้วนะครับเพื่อ มาซูมให้ดูนะครับ มวลสารเยอะมากนะครับ พิมพ์ทรงชัดเจนสวยงามนะครับ การหดตัวยุบตัวนะครับ เดี๋ยวผมชี้ดูเม็ดมวลสารดีกว่านะ ผมชี้ให้ดูนะครับแป๊บหนึ่งนะ เนี่ย เป็นที่น้อยนะครับเนี่ย เม็ดน้อยเนี่ยนะครับ ใช่ทั้งนั้นเลยนะครับ เนี่ยครับ ละเอียดมากนะครับเนี่ย ชมด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็มีนะครับมวลสารนะครับแล้วก็เล็กมากนะครับนี่ เม็ดเล็กและละเอียดนะครับ มีเม็ดสีแดงนะครับ นี่ครับ สีแดงๆนะเป็นมวลสารเม็ดสีแดงนะครับ ที่คาดว่าเป็น เม็ด ดิน ของพระซุ้มกอ นะครับ เม็ดสีเทาๆก็มีนะครับ สีดำๆที่บอกว่าเป็นก้านธูป ละเอียดมาก สีเทาๆนะครับสีดำเยอะนะครับ พระสมเด็จองค์นี้ผมเอา350นะครับพร้อมส่ง วัดระฆังนะครับรายการต่อไปนะครับ จะเป็นพระผงสุพรรณนะครับ พระผงสุพรรณองค์นี้ นี่ครับ ผมไม่ทราบว่าเป็นพิมพ์ หน้าอะไรนะ คราบลาดำนะครับขึ้นตามองค์พระนะครับ เนื้อละเอียดมากนะครับเนี่ย เป็นเนื้อดินนะครับ ผงสุพรรณองค์นี้ผมเอา250นะครับพร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ องค์นี้เป็นหลวงพ่อโบยนะครับ ขออภัยนะครับเป็นหลวงพ่อโหน่งนะครับหลวงพ่อโหน่ง หลวงพ่อโหน่งวัดคลองบันดันนะครับ ส่วนเป็นพิมพ์อะไรนี่ผม ไม่แน่ใจนะครับ เพราะเซิร์ชดูพิมพ์ จำชื่อไม่ได้แล้วนะครับ มีพิมพ์นะครับมีพิมพ์ แบบนี้นะครับแต่ผมจำชื่อไม่ได้แล้วนะครับ พระจะมีรอยลานิดนึง ตรงช่วงนี้ ผมเอาสัก200นะครับองค์นี้อ่ะ มีรอยลาเนี่ยเอา200นะครับพร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ หลวงปู่ทวดนะครับ97นะครับ องค์นี้จะเป็นพิมพ์หน้ากลมนะครับเป็นพิมพ์กลางนะครับ เส้นคอนะครับ สวยนะครับ เม็ดแร่ด้านหลัง เยอะนะครับเม็ดแร่นี่จะ สีออกทองๆนะครับ มีเม็ดแดงบนเนื้อนะครับ เพราะว่าส่วนผสมคล้ายๆกับ สมเด็จวัดระฆังนะครับแต่จะมี แก่ไปทางดินกากยายักษ์นะครับ ก็เลยพระก็เลยจะออกมาสีเทาๆนะครับ หลวงปู่ทวดองค์นี้นะครับผมเอา350นะครับพร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ องค์นี้จะเป็นเมฆสิทธิ์ เป็นพิมพ์เล็กนะครับ เมื่อวาน ก่อนนะครับที่ผมเคยลงจะเป็น พิมพ์ใหญ่ นะครับแล้วก็ฐานสูงกว่านี้นะครับ องค์นี้จะเป็นพิมพ์เล็กนะครับ เป็นพระพุทธนะครับ เนื้อเมฆสิทธิ์พิมพ์เล็ก เล็กนิดเดียวนะครับนี่ เล็กมาก องค์นี้เอา350นะครับพร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ เป็นพระปิดตานะครับ นี่สภาพใช้นะครับเมฆสิทธิ์จะขึ้น คราบเขียวไปแล้วนะครับ พระปิดตานะครับหลวงพ่อปล้องวัดหลุมดินนะครับ พระปิดตานะครับ ขึ้นคราบเขียวๆนะครับเป็นพระสภาพใช้นะครับ ลึกมากนะครับตรงนี้นะ หลวงพ่อป้องวัดหลุมดินนะครับ มีนะครับประวัติ องค์นี้เอา350นะครับพร้อมส่งนะครับ350นะครับพร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ วันนี้จะมีเมฆสิทธิ์ เมฆพัดนะครับ องค์นี้จะเป็นเมฆพัดนะครับ ลงรักปิดทองเก่ามานะครับ เป็นพระลงรักเก่านะครับ แล้วก็ปิดทองนะครับ ก็ดูเป็นหลวงพ่อทานะครับ หลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะครับ องค์นี้เอา350นะครับพร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ องค์นี้จะเป็นวัดห้วยจระเข้นะครับ หมดจานเยอะนะครับ องค์นี้จะเป็นจานนะครับ หล่อพระมาแล้วก็มาจานอีกทีนะครับ จะไม่เหมือนบางองค์บางองค์จะมีจานที่หุ่นเทียนมานะจะเป็นจานใหญ่ๆนะองค์นี้จะเป็นจานคมๆเล็กๆนะครับ นี่ ผมไม่รู้จานอะไรมามั่งนะครับ เพราะอ่านไม่ออกจริงนะครับ พิเศษใส่ไข่นะครับ องค์นี้ขอ350นะครับพร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ องค์นี้ มานะครับเป็น หลวงพ่ออีนะครับ วัดสัตหีบนะครับ หลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะครับ เป็นพระปิดตานะครับปิดทองเก่ามานะครับลงรักปิดทองนะครับ พระถ้าไม่ลงรักหรือว่าทาอะไรมาจะปิดทองไม่ได้นะครับ หรือว่าทาทองมาก็จะอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็ยังพอสวยอยู่นะครับ องค์นี้ขอ350นะครับพร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ พระปิดตานะครับ หลวงปู่เอี่ยมนะครับเป็นพิมพ์หัวบานเย็นนะครับ สวยนะครับ องค์นี้ขอ250นะครับเนี่ย เป็นเนื้อผง พิมพ์คมชัดเจนนะครับเห็นดูนะครับ ชัดเจนสวยนะครับ รายการต่อไปนะครับ องค์นี้จะ เป็นฤาษีนะครับ ฤาษีนะครับ ได้มาพร้อมกับองค์เมื่อวันก่อนที่ ผมให้เช่าไปนะ มาพร้อมกันนะครับก็คือได้มา2องค์ องค์นี้จะสวยกว่านิดนึง ตรงหัวเข่า ตรงนี้จะไม่มีรอยบากองค์นั้นจะมีรอยบากมาลึกลึกไปนะครับ เกิดจากการแต่งนะครับ ฤาษีนะครับเป็น น่าจะเป็น พระภาคใต้ครับ มีรอยประกบข้างนะครับนี่ เป็นพระทางภาคใต้นะครับผมจำชื่อหลวงพ่อไม่ได้แล้วนะครับ ถ้าให้หาอีกวันนี้คลิปวันนี้ไม่จบแน่ครับเพราะว่า บางองค์เราก็รู้บางองค์เราก็ไม่รู้นะครับส่วนใหญ่ ผมก็รู้แต่พระภาคกลาง ภาคเหนือนิดหน่อยนะครับภาคใต้ ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยรู้นะครับ แต่ว่า ไอ้ที่เจอมาก็เจอทางภาคใต้ซะเยอะซะอีกนะครับ คนกรีดยางแถวบ้านก็เยอะเหมือนกันนะครับ เป็นมาจากใต้นะครับ ตะไบโหดๆองค์นี้ขอ350นะครับพร้อมส่งรายการต่อไปนะครับ หลวงพ่อแก้ววัดเคอวันนะครับจะเป็นเนื้อเมฆพัดหลังแบบ เป็นเมฆพัดนะครับ ไม่ใช่สำริด หรือว่า เมฆสิทธิ์ หรือผงคุกลักนะครับองค์นี้จะเป็น แบบนี้นะครับ หลงรักปิดทองมานะครับ หลวงพ่อแก้ววัดเคอวันนะครับองค์นี้ผมเอา350นะครับพร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ เหรียญนะครับ ปิดทองเก่ามานะครับเป็นเหรียญ หลวงพ่อจงนะครับ2485นะครับ เป็นห่วงนะครับมีห่วงมา สภาพใช้เก่ามากนะครับใช้จนสึกแล้วนะครับ สึกไป สภาพที่เหลือนี่อยู่น่าจะเหลือสัก 80% ได้ ใช้ไปแล้วนะครับ ขอ350พร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ เป็นเหรียญหล่อนะครับหลวงพ่อวงนะครับ หลวงพ่อวงนะครับ ได้มาพร้อมกันกับเหรียญครั้งก่อนนะที่ผม ให้เช่าไปนะครับ ผมก็ลืมชื่อวัดไปแล้วนะ อ๋อหลวงพ่อวงนะครับวัดบ้านค่ายจังหวัดระยองนะครับ เพิ่งรู้นะครับ หลวงพ่อวงวัดบ้านค่ายนะครับ วัดบ้านค่ายนะครับจังหวัดระยองนะครับมีรอยประกบข้างนะครับให้เห็นนะนี่ เป็นเส้นเลยนะครับนี่ เป็นเส้นๆนะครับลงมานี่ เป็นรอยประกบข้างของ บล็อกหน้าบล็อกหลังนะครับถ้ามียันอย่างเงี้ยต้องมีบล็อกหลังอยู่แล้วนะครับ องค์นี้ขอ350นะครับพร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ เป็นพระส่งน้ำนะครับ พระส่งน้ำนี้ผู้สร้างก็จะมีหลวงพ่อเฮียงนะครับ เจ้าคุณนอนะครับ ที่ทำเป็นทรงแบบนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็เป็นยันแบบนี้นะครับ ก็องค์นี้ก็สึกไปนะครับสึกไปนะครับพระสึกนะครับ มีตะเข็บข้างให้ชมนะครับนี่ ตะเข็บข้างนะครับ ตะไบแต่งนะครับรอบข้างนะ องค์นี้เอา350นะครับพร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ จะเป็นเหรียญนะครับ เป็นเหรียญนะครับหลวงพ่อกล่อมนะครับวัดโพธาวาสนะครับ ก็จะเป็นทางภาคใต้นะครับ เจ้านี้เหมือนจะมีมา2เหรียญนะ แบบนี้นะครับมีมา2เหรียญนะครับ ที่ผมเหมาได้มานะครับมีมา2เหรียญนะเป็นหล่อเก่าแบบนี้นะครับ ตรงนี้จะมีเส้นแตกนะครับ เส้นแตกมาตรงนี้ แตกจากบล็อกนะครับ ผมมีแบบนี้มา2เหรียญนะแต่อีกองค์นึงบล็อกไม่แตกนะครับ ถ้าใครสนใจติดต่อมาได้นะผมเอาองค์ละ300นะครับยันคมๆอย่างนี้เลยนะองค์ละ300พร้อมส่ง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ 0981282749 นะครับหรือสแกน QR Code ด้านบนนะครับ วันนี้ก็ขอจบ EP นี้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ